สวัสดีจ้าเพื่อนๆชาว Socialcam แล้วก็ Facebook นะคะ สวัสดีวันเสาร์ตอนบ่ายๆนะกำลังทานข้าวอยู่ค่ะแต่วันนี้ก็ทานเออขนมจีนน้ำยานะคะนี่ นี่ขนมจีนค่ะ แล้วก็มีน้ำยาด้วยแล้วมีผักนะคะ นี่ค่ะ เตรียมไว้แล้วค่ะนี่ขนมจีน คุณแม่ทานอะไรคะ
น้ำพริกน้ำพริกน้ำพริก
คุณแม่ทานน้ำพริกค่ะ แต่คุณเลือกทานขนมจีนนะคะ นี่ค่ะเราจะมาทานกันดีกว่า
เดี๋ยวให้แม่น้ำพริกมะนาว
อืม ใส่ผักหน่อยนึง ใส่น้ำยาอีกหน่อยนึงอ่ะ อร่อยมากค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวยังไงขอตัวไปทานข้าวก่อนนะคะ ก็วันนี้ก็ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับ วันหยุดนะคะ หยุดยาวด้วยยังไงก็ขอให้ทุกคน ถ้าใคร ช่วงนี้ก็กำลังจะเดินทางกลับบ้านแล้วขอให้เดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะคะ ถ้าง่วงก็นอนพักนะคะเมาไม่ขับค่ะ โอเคค่ะลดอุบัติเหตุนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย สุขสันต์วันหยุดยาวนะคะ บาย